สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับ Fun'honey คนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะมาตามคำขอนะ มีคนบอกว่า เดี๋ยวเอาขึ้นหน้านี้เลยก็ได้ ช่วยสอนลงสีตาหน่อย โอเค จะสอนอย่างแรกๆคือ อันนี้คือวาดไว้แล้ว วาดเตรียมไว้แล้ว ลงตาขาวไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงเงา ดังนั้น เอาตาสีน้ำตาลแล้วกัน ในส่วนตัวจะใช้เงาตามสีตานะ ไม่รู้ทำไม ก็ไม่รู้ทำไมที่บ้านเสียงดังมาก เนื่องจากมีงานเลี้ยงหน่อยอะไรสักอย่าง ไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นงานเลี้ยงอะไร ใส่เงาตาไป ไม่ถนัดวาดใหญ่ๆเลย มันอาจจะดูน้ำตาลเกินไป ดังนั้นปรับมันตัวตาขาวใครๆก็รู้เนาะว่าควรจะลงสียังไง ดังนั้นเราจะไม่อะไรมาก โอเค ลงสีพื้น ตาที่เราลงตอนนี้ก็เรา ลงตามอนิเมะเรื่องนึง อยู่ไหนนะ นี่ไง นี่เราลงตามเรื่องนี้ เรื่องอะไรนะ โชเนน โซเนนเมด เมดหนุ่มน้อย ใช่ เราลงตามแบบนี้ นี่ เดี๋ยวขยับให้เห็นตา อย่างนี้สิ ลากมาวาง มาที่ตาของเรา แบบนี้ก็ดูไป แป๊บนึง อย่างนี้สิ แล้วก็ลงไป ในส่วนตัวแล้วเราฝึกตามอนิเมะ ใช่ ฝึกลงสี ฝึกตามแบบนั้น ก็ลงสีไป ลงสีพื้นไปก่อน โอเค ลงสีพื้นไป บวก layer Clipping Group ใช้สีที่เข้มกว่าดูจากตรงนี้ นี่ตรงนี้มันจะมีแค่ชั้นเดียว แต่บางทีสีมันก็ไม่แน่นอน ก็เราก็เลยทำการใส่3ชั้น นี่ลบลงไปเล็กๆ เบอร์ซะ ใช้เบอร์ลงไป บวก layer อีก Clipping Group เหมือนเดิม ปรับให้มันเข้ม ลงไป แล้วก็ให้มันครอบตรงเนี้ย ที่เราเบลอไปเมื่อกี้ แต่อย่ากว้างมาก มันก็เบลอทับลงไปอีก ประมาณนี้ บวก layer ไปอีก บวกเยอะจัง แล้วก็ใส่ไอ้จุดตรงกลางตรงนี้ วาดไป อุ๊ย วุด ประมาณนี้ มันไม่เหมือนอันนี้ช่างมัน ก็ ไปที่ layer ไอเนี้ย บวก layer linework แล้วก็ปรับเป็น luminosity หรือ lumi and shade กับสองอันเนี้ย อันไหนก็ได้ ให้มันสว่างสว่าง ต้องอยู่ใต้ layer ไอ้นี่นะ แล้วก็วาดเส้นไปเลย ประมาณนี้ ก็จะได้มา มันอาจจะไม่ฟุ้งก็บวก layer ทับเข้าไป มันรูปมันใหญ่มันเลยไม่ฟุ้ง เสียงทีวีดังมาก ประมาณนี้ รวมไปเถอะ แล้วก็เนี่ย layer นี้แล้วก็บวกทับปุ๊บ ปรับเป็น มุมมอง multiply สักอย่างกด clipping group ด้วย ไปสีที่เข้ม คลิกขวาตรงสีนี้ก็ได้ แล้วลองละเลง อันนี้เข้มไป เข้มไปในเข้มไป นี่ก็ยังเข้ม มาเนี่ย ให้มันยังเห็นอยู่ ประมาณนี้ก็โอเคละ แล้วก็ลบให้มันครึ่งต่อครึ่ง คือแบบตรงเนี้ยเหมือนครึ่งครึ่งแบบเนี้ย นั่นแหละ แต่จะวง อาจจะคลิกแล้วปล่อยเมาส์บ่อยหน่อย เพื่อความสะดวกในการกด Ctrl Z ประมาณนี้ ถ้าตรงนี้ยังไม่เข้มพอก็ กดปลด Clipping Group นี้ออก ใช่ มันจะเห็นเป็นแบบนี้ กดบวก layer คลิก Clipping Group Multiply ถ้ามันไม่เข้มเราใจ ละเลงค่ะ เอาแบบที่แบบชอบ ประมาณนี้แหละ แล้วก็กดรวม layer ตรงนี้ แล้วก็กด Clipping Group กลับมาแล้ว บวก layer ต่อ Clipping Group ไปที่ Lumi and Shade หรือ Luminosity อ่านอย่างเนี้ย ใครมีปัญหาก็ขอโทษด้วย มันเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออก ค่อยๆปัด ชึบ ใช้ airbrush อะค่อยๆปัด ให้มันฟุ้งๆ สว่างๆ ปัดข้างบนนี้ด้วย ใช้เบอร์ด้วย เบอร์นี่ปรับไว้สูงมากเลยนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปเหนือ layer เส้นบวก จะปรับให้มัน ถ้าอยากให้มันฟุ้งฟิ้งหน่อยก็ปรับเป็น Luminosity and Shade Luminosity หรือ Lumi and Shade มันก็วาดเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละ วาดไปตำแหน่งประมาณตรงนี้ นั่นแหละประมาณเนี้ย ปิดไป หน้า layer ก็จะมีประมาณนี้ เข้าใจตรงกัน แล้วเปลี่ยนสี โดยส่วนตัวแล้วเราจะเปลี่ยนสี ให้มันเหมือนกับสีตา โชว์ ไม่ work นะ อย่างนี้สิ ก็ตรงนี้ เบลอไป เอา airbrush นี่ layer เดียวกันเนี่ย แนะนำให้แยก layer ไว้เลยเยอะๆ จะเลอะๆละ <laughs> อย่างนี้จะได้ละตา โอเค เข้าใจตรงกัน มีอะไรอยากให้สอนก็บอกมาเมนมา เดี๋ยวสอนให้ ถ้าไม่ได้จริงๆก็จะทำไม่ได้ หรือไม่ได้อาจจะไปฝึกมาก่อน โอเค ก็อย่างที่บอกเคล็ดลับคือ ดูอนิเมะอะ ชอบตาอนิเมะแบบไหนก็ลองเอามา ลงสีตามดู โอเค ไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า บาย
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑っていられる。